ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ oppo A93 กัน ตัวนี้เป็น CPU MediaTek นะครับ ในการปลดนั้นเราจะต้องใช้โปรแกรมสั่งปลดนะ มือถือรุ่นใหม่นะครับ ปลดเองได้ครับ แต่ว่ายากมาก ตัวนี้จะใช้ Unlock Tool นะ ก็เข้า Unlock Tool แล้วก็เลือกโหมดของ Oppo นะครับ วิธีการปลดมาดูกันทำยังไง ขั้นแรกให้เราเลือกเป็น A93 นะครับ ตามภาพเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น Erase FRP ครับ ตัวนี้สั่งป๊าบเข้าไป จากนั้นนะครับให้เรากดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้แล้วเสียบสายนะครับ สังเกตที่โปรแกรมที่นี้ รอดูนะครับ ถ้ามันผ่านมันก็จะวิ่งยาวลงมาเลย แต่ถ้าไม่ผ่านก็จะ error นี่แสดงว่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นสีแดงแบบนี้แสดงว่าไม่ผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านแบบนี้เราจะต้องแก้ไขปัญหาที่ driver นะครับ ปัญหาแบบนี้เกิดจาก driver ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ให้เคลียร์โปรแกรม driver ก่อนนะครับ เสร็จแล้วลองใหม่อีกรอบหนึ่ง มือถือที่เป็น CPU MediaTek เนี่ยจะง่ายตรงที่ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะ หรืออาจจะรุ่นใหม่บางรุ่นไม่ต้องแกะเครื่อง นะครับ เราก็ทำการกดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้แล้วเสียบสายเลย ตัวนี้ผมจะทำการเซตพอร์ตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยในการ ติดตั้ง driver สำหรับพอร์ตในการเชื่อมต่อนะครับ เราก็ทำการติดตั้งซะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองปลดในโหมดของ CPU MediaTek ครับ การปลดในโหมดของ CPU MediaTek เลยเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถดึงไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะครับเนี่ยเราก็ทำการติ๊กตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกโหมดแฟลชนะครับ โหมดแฟลชก็สามารถสั่งได้นะครับเนี่ยเลือกโหมดแฟลชจากนั้นก็ทำการ ติ๊กเลือกโหมดตัวนี้นะครับ เลือกโมเดลนะ ตอนนี้เราก็ทำการเลือกเป็นของ Oppo กับ Realme นะครับ โหมด Oppo Realme เพราะ Oppo กับ Realme เนี่ยมันแบรนด์เดียวกันนะครับ แค่ Realme เนี่ยเป็นแบรนด์ลูก Oppo เราก็เลือก Oppo Realme จากนั้นตอนนี้เราก็เลือก ให้ตรงรุ่นครับเป็น Oppo A93 cph2121 เนี่ยตัวนี้ จากนั้นนะครับก็ทำการสั่ง Erase FRP ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วเสียบสายอีกรอบครับ มือถือต้องปิดให้สนิทนะครับ มือถือต้องปิดให้สนิท โอเค เดี๋ยวลองเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวดูว่าตัวนี้จะผ่านไหมนะครับ โอเควิ่งแล้วใช่ไหม นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้น Erase FRP โอเค แสดงว่าผ่านแล้ว นะครับ หลังจากมันทำตรงนี้เสร็จมือถือมันก็จะทำการรีสตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูที่มือถือครับทีนี้ หลังจากที่โปรแกรมมันสั่งเสร็จนะครับ ตัวมือถือจะทำการรีสตาร์ทขึ้นมาเองนะครับ เปิดขึ้นมาเอง จากนั้นเราก็รอครับ รอให้มือถือมันขึ้นมา การปลดตัวนี้มือถือจะยังอยู่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ อยู่หน้าเริ่มต้นนะ เราจะต้องทำการเซตค่าเครื่องใหม่ แต่มันจะมีคำว่าข้ามโผล่ขึ้นมาให้นะครับ บริเวณจุดที่เราใส่รหัสผ่านนะครับ ปกติตอนแรกเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ มันจะให้เราใส่เมลเดิมหรือรหัสเดิมที่เคยใส่ โอเค ทีนี้มาดูการเซตค่าเครื่องใหม่ครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกภาษาตามที่เราต้องการเลย ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นการปลดแบบระยะไกลนะครับ ผมควบคุมคอมระยะไกลแล้วก็ใช้โปรแกรมปลดให้นะ แล้วก็ตอนนี้ผมบันทึกหน้าจอที่มือถือไปด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำการตั้งค่าของเครื่องไปด้วยเนาะ หลังจากเราปลดแล้วนะครับ ก็ให้เจ้าของเครื่องทำการเซตค่าไปเรื่อยๆครับทีนี้ ในการเซตค่าเครื่องใหม่ตัวไหนข้ามได้เราก็ข้ามไปเลยนะครับ ถ้าโปรแกรมสั่งเสร็จสั่งปลดให้แล้วนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถกดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอมันเซตค่าแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมาติดอยู่ตรงนี้แหละครับ มันจะมาติด มันจะขึ้นให้เราใส่เมลเดิมแล้วก็รหัสเดิมที่เคยใส่ แต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะไปเคลียร์ข้อมูลเก่าออกให้นะครับ มันจะไปเคลียร์รหัสแล้วก็เมลเดิมออกนะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถกดข้ามได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าข้ามอยู่ด้านซ้ายมือล่างครับ ก็ทำการกดข้ามได้เลยเนี่ยครับ หลังจากเราปลดเรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ไปเรื่อยๆครับทีนี้ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าอยากปลดล็อกหรือปลด Gmail แบบนี้ก็ทักเฟซสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลดรหัสปลด Gmail นะครับ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ทักมาครับ เดี๋ยวช่วยปลดให้ได้ราคากันเองนะตอนนี้ทำเสร็จก็เข้าสู่หน้าการใช้งานได้ละ